เดี๋ยว เกมมันเพิ่งมีหรือผมเพิ่งรู้ อันนี้เอาจริงๆนะผมยังไม่รู้มาก่อนเลยผมว่าเกมเนี่ยมันมีแบบนี้นะครับผม วันนี้นะครับผมใครที่ซื้อแบบพวกฮีโร่อะไรครบหมดแล้วนะ เอาบัตร M เนี่ยซื้อฮีโร่พวกที่มันใช้ฮีโร่เอาบัตร M ซื้อนะ ก็วันนี้ผมก็เพิ่งรู้ ผมเพิ่งเห็นเหมือนกันนะ มาดูอันนี้กันก่อนนะผม การ Emblem นะผม ทำยังไง Emblem มันถึงจะตันเร็วๆครับผม อันนี้แบบเล่นมานานแล้วนะไอดีเนี้ย อันนี้ไม่ใช่ผมเล่นนะไอดีนี้นะครับผม ใครสนใจก็ทักกันเข้ามาได้ผมไอดีนี้ แต่ Emblem มันยังไม่ตันใช่ไหม มันก็แบบคนเขาไม่ค่อยต้องการเนาะ Emblem ไม่ตัน ซื้อไปยังไงก็ต้องได้ไปเก็บแบบพวก Emblem ให้ตันอยู่ดีนะครับผม ผมก็เล่นมาสักพักแล้วแหละไอดีนี้นะ แล้วดูบัตร M 2,445 เอาไปทำอะไรได้บัตร M ตั้งแต่ปกตินะครับผม จะเห็นซื้อแบบพวกฮีโร่ที่ใช้บัตร M ซื้อได้นะครับผม แต่ตอนนี้ไอดีนี้มันก็เก็บไปหมดแล้วไง แล้วบัตร M เนี่ยเอาไว้ทำไม แล้ววันนี้นะผมก็เพิ่งไปเจอมานะครับผมว่าบัตร M นะครับสามารถซื้อได้ โดยการเอาไปใช้แบบนี้จะมีประโยชน์ที่สุดแล้ว ก็คือตรงร้านค้าเลื่อนมา ก็จะเห็นชุด Emblem นำโชคนะครับผม ก็คือ 50 นะครับผม ก็จะได้ถึง 50M 50 บัตร M นะครับผม ก็จะเปิดเพื่อสุ่มนะครับ 45 หา 55 ชิ้นส่วน Emblem กันเลยทีเดียว คือแบบมันได้เยอะนะครับผม ก็ถือว่าเอาไปอัพ Emblem ได้นะครับผม วันนี้เดี๋ยวผมจะเอา 2,400 กว่าเนี่ย เอาไปเปิดบัตร กล่องสุ่ม Emblem ดูนะครับผมว่ามันจะหมดเท่าไหร่ แล้วก็ Emblem เนี่ยจะตันหรือเปล่านะครับผม แล้วก็จะปล่อยไปเลยนะผม จำหน่ายไปเลยนะไอดีเนี่ย มาเปิดสุ่มกัน อันนี้ผมจะเอาประมาณเท่าไหร่ก่อนดีนะครับผมทุกคน มันมี 2,000 กว่าเองอะ มันได้กี่กล่อง เอา 1,000 ก่อนแล้วกันนะ 1,000 บัตร M ไป อุ้ย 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 ใช้ทันทีสิครับ มันได้อะไร เฮ้ย มันได้เยอะอยู่นะ เดี๋ยวผมลองเอาไปดูกันนะผมว่ามันได้เยอะจริงไหมนะครับผม แล้วสามารถอัพได้เยอะไหมนะครับผม มาเปิดเข้ามา อันนี้เต็มแล้ว แม็กแล้วนะครับผม อุ้ย มันก็แบบ มันยังเยอะนะครับผม อันนี้คืออะไร Emblem นักสู้ทั่วไป ลองเลยอะไร ปึ๊บ ชึบ อ่ะ เอ้า อะไร งงไปดิกู ไม่รู้หาเหวอะไรซะด้วยเนี่ย คือมันถือว่าใช้ได้นะผม เดี๋ยวผมเอาไปซื้อให้หมดเลยเลยกันนะผม ซื้อให้หมดไปเลย สูงสุด 1,400 ไปเลย ป๊าบ ใส่หมด ปุ๊บ อู้ย ได้ Emblem มันได้น้อยอะ ดูแล้วไม่น่าคุ้มแหละ เอ้า กดพลาดซะแล้ว ไปกดอะไรหน้าโปรไฟล์ เอามาสุ่มกันดีกว่า อันนี้ผมเพิ่งรู้นะ เอามาใช้กันดิ มีอะไรที่ผมใช้ได้ไหม นี่มี 100 กว่า อันนี้ใช้ 100 กว่า อันนี้ เฮ้ย มันยังไงวะ ตอนแรกคิดว่ามันจะคุ้มไง ไปๆมาๆก็คุ้มอยู่มั้ง คุ้มอยู่มั้ง อันนี้ใช้ได้ อัพได้แล้ว เห็นไหม มันก็คุ้มนะ อันนี้ยัง อัพไป อันนี้ก็อัพไป อันนี้ก็อัพไป โอเค หมดเลย เกือบเต็มนะผม Emblem เวทนะผม อีกครั้งเดียวก็ตันแล้วนะครับผม เมื่อกี้ผมกดมาเรื่อยๆ ก็ถือว่าใช้ได้นะผม เดี๋ยวเอาบัตร M นะผม เอาไปไว้ซื้อแบบพวก เอาอันนี้ดีกว่านะ พอดีว่าบัตร M นะครับผม ไม่รู้ว่าจะเอาไปใช้อะไร ถ้าใครมีเทคนิคใช้บัตร M นะครับ ก็ลองคอมเมนต์มาดูนะผมว่าบัตร M เนี่ยมันเอาไปใช้อะไรนะครับผม แล้วก็รอติดตามกิจกรรมนะผม กิจกรรมนี้เลยครับผม กิจกรรมอันนี้ไม่เกี่ยวนะ บัตรอันนี้ โอ้ ผมก็พูดถึงเรื่องนี้หน่อยแล้วกัน มึงแจกทำหาโหอะไรเนี่ย ให้ตั้งบัตรเดียวอะ โอ้ แม่งดีใจเกิน ใจดีเกินนะผม GM ให้ตั้งบัตรเดียว ไม่เอามาทำไม กิจกรรมนั้นอยู่ไหนแล้วเนี่ย นี่กิจกรรมนี้ครับผม Attack on Titan นะครับผม Mobile Legends X Attack on Titan นะครับผม สามตัวนะครับผม เป็นสกินที่จะมานะครับผม นั่นก็คือมาทิส แล้วก็ยิน แล้วก็แฟนนีนะครับ ที่ได้คอลแลบกันนะครับผม เป็นแฟนนีนี่มิคาสะนะครับผม ยินนะครับเป็นเอเรนนะครับผม แล้วก็รีวายจะเป็นทางด้านของมาทิสนะครับผม ก็ถือสามตัวเลยกัน กดไปเลย โอ้ย ไม่ดู ไม่ดู นั่นน่าจะเป็นการดูตัวอย่างนะครับผม เฮ้ย เป็นแบบนี้เลยครับทุกคน เรามารอลุ้นกันนะครับผม อันนี้น่าจะประมาณท้ายเดือนนี้แหละครับผม ว่าผมได้ยินมาประมาณนี้นะครับผม แล้วก็กลับมาพูดถึงเรื่องบัตร M นะครับผม ถ้าใครมีเทคนิคใช้บัตร M แบบว่าเอาไปใส่อะไรก็ลองคอมเมนต์มาดูนะครับผม คลิปนี้คงมีประมาณนี้แหละครับผม ก็ฝากทุกคนช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผม ไม่รู้จะทำคลิปอะไรแล้วเนี่ย ก็ใครสนใจไอดีนี้ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผม ที่เฟซบุ๊กผมเลยนะครับผม ไปละ